ค่ะเดี๋ยวจะมาถักฝั่งนี้กันนะคะ คือจะเริ่มจากเนื่องจากว่าฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอ่อรอยต่อมันจะอยู่ตรง ตรงไหล่นะคะ ประมาณหนึ่งถึงประมาณสองลายสองลายตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มตรง นี่ค่ะ มันจะได้มันเหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณตรงนี้ค่ะหนึ่งสองลายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย ก็จะขอ แทงเข้าไปในตรงช่องนี้นะคะ ถักเป็นโซ่สามนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอ เดี๋ยวขอเริ่มใหม่ ได้มันไม่ค่อยตรง หนึ่งสองแล้วก็สามนะคะ แล้วก็หลักที่สองก็ลงในช่อง สามลงตรงกลางค่ะ สี่กับห้าลงในช่อง แล้วก็โซ่หนึ่งอันนี้ก็ ถักเป็นลายธรรมดาทั่วไปนะคะที่เราถักมานะคะ แล้วก็ลงในช่องนี้สองค่ะ ตรงกลางหนึ่ง แล้วก็สองหลักลงในช่อง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ค่ะ ก็ถักลายนี้นะคะ วนมาจนวนรอบมานะจนมาถึง ตรงใต้วงแขนจนมันหมดตัวทีตรงนี้ค่ะ ตัวทีตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอตรงใต้วงแขนนะคะ ค่ะเรามาอยู่ตรงใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ลงไปสองหลักค่ะ แล้วก็ตรงกลางหนึ่งหลัก อีกสองหลักที่เหลือก็มาตรงช่องนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ นี่ก็จะได้เป็นเซตห้าหลักนะคะ โซ่หนึ่งเสร็จก็ลงตรงนี้ค่ะ ลงไปสองหลัก แล้วก็ตรงช่องนี้หลักที่สาม ตรงกลางตรงนี้นะคะตรงช่องนี้ก็ สี่กับห้า แล้วขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอมาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ลงไปในช่องนี้สอง แล้วก็ตรงกลางนี้หลักที่สาม สี่กับห้าตรงช่องใหญ่ตรงนี้นะคะ สี่แล้วก็ห้า ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนี่ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะที่เหลือจะถักง่ายแล้วค่ะเป็นตัว ที แล้ว ก็ถักปกติค่ะ สองหลักที่สามอยู่ตรงกลาง สี่กับห้าก็ลงในช่อง ขั้นด้วยโซ่หนึ่งต่อไปจะเป็นลายตัว ที แบบนี้ถัก วนมาจนจบแถว ตรงนี้เลยนะคะ ถึงตรงนี้ก็ โซ่หนึ่งนะคะพันหัวเข็ม ลงที่โซ่สามดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็รวบเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปก็หนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอตรงกลางค่ะ แล้วก็โซ่สาม ก็มาเอ็กตรงช่อง โซ่สาม ตรงกลางค่ะ แล้วก็โซ่สาม เอ็กลงในช่อง ค่ะถักให้ดูแค่นี้นะคะค่ะที่เหลือก็ถักไปได้เลยนะคะถักเหมือนเดิมเลยแล้วก็ถักที่เป็นลายทึบตัวเนี้ยให้ได้สิบสี่ สิบสี่เอ่อสิบสี่แถวที่เป็นลายทึบนะคะจากนั้นเดี๋ยวจะพาถักขึ้นเป็นลายพัดค่ะ ค่ะจบแถวนี้นะคะอันนี้คือแถวที่สิบสี่ตรงที่เป็นลายทึบ โซ่หนึ่งพันหัวเข็มแทงลงที่โซ่สามนะคะ ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ เนี่ยค่ะจบแถวนี้นะคะ จะได้ที่เป็นลายทึบสิบสี่ สิบสี่แถวเสร็จนะคะต่อไปเราจะทำเป็นห่วงค่ะ ฝั่งด้านโน้นนะคะทำได้ทั้งหมดสี่สิบสี่ห่วงด้านนี้ก็ทำให้ได้สี่สิบสี่ห่วง เพราะว่าลายพัดจะต้องหารสี่ได้ลงตัวนะคะ ก็เริ่มที่โซ่ สาม ค่ะแล้วก็ x ตรงกลางตรงนี้แล้วก็ โซ่สาม x ลงไปในช่อง โซ่สาม ตรงกลางค่ะ แล้วก็โซ่สาม ตรงช่อง ก็ถักแบบนี้ค่ะเหมือนเหมือนอีกด้านหนึ่งเลยค่ะมาจนจบแถว ค่ะ แล้วก็ให้หารด้วยสี่ลงตัวนะคะ ถักวนมาเลยค่ะ ค่ะ ถักมาได้ทั้งหมด สี่สิบสาม ต่อไปจะทำห่วงที่ สิบสี่ สี่สิบสี่ นะคะ โซ่หนึ่งพันหัวเข็ม แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ ปลดหนึ่งแล้วก็ปลดสอง จะได้ตรง จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ X ลงในช่องถัดไป จากนั้นช่องนี้นะคะ เราจะทำ พอหนึ่งคอ ทั้งหมดหกหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก แล้วก็ X ลงในช่องถัดไปค่ะ ต่อไปก็โซ่สาม X ลงในช่วงถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่สาม ก็ X ลงในช่องถัดไป ค่ะ จากนั้นนะคะ ได้สองห่วงเสร็จ ถัดไปเราจะทำเป็น หกหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ แล้วก็ X ช่องถัดไป โซ่สาม X ลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่สาม X ลงในช่องถัดไป ค่ะ ที่เหลือก็สามารถถักวนไปได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ถักมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ สุดท้ายจบงานโดย โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ปลดหนึ่ง ปลดสอง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่สาม X ลงไปห่วงสุดท้าย จะเหลือแค่ห่วงเดียวตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ถัก หลักที่หนึ่งแล้วก็โซ่ขั้น หลักที่สองแล้วก็ตามด้วยโซ่ขั้นนะคะ หลักที่สามแล้วก็โซ่ หลักที่สี่ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่ห้าขั้นโซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่หก แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ X แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ X ค่ะ ที่เหลือก็ถักวนไปเลยนะคะ จะถักให้ดูคร่าวๆแค่นี้ ค่ะ เพราะว่าเป็นลายง่ายๆนะคะ ค่ะ จบแถวนี้กันนะคะ ก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น ก็ให้เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็ ถักคอหนึ่งคอลงไปที่หลักแรกค่ะ แล้วก็โซ่สาม ทำติ่งค่ะ ขั้นโซ่หนึ่ง ก็หลักที่สอง โซ่สาม แล้วก็ทำติ่งโซ่หนึ่ง หลักที่สาม โซ่สาม ทำติ่งโซ่หนึ่ง หลักที่สี่ แล้วก็ทำติ่ง อย่าลืมขั้นด้วยโซ่หนึ่งด้วยนะคะ ก็หลักสุดท้ายค่ะ แล้วก็มา X นี่ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดหกหลักหกติ่งนะคะ ค่ะก็ คืออันนี้ก็ถักแขนสองข้างเสร็จนะคะก็คือที่จริงอ่ะ จะบอกว่าที่จริงว่าจะถักเป็นแขนยาวนะคะแต่พอดีว่าคนถักได้ถักไปแล้วนะคะแขนยาวแล้วก็มาตามด้วยฝั่งที่สองเพิ่มมาได้มันไม่พอนะคะทีนี้ถ้าเราจะสั่งได้นะคะถ้าล็อตใหม่นี่สีมันจะเพี้ยนจะไม่เหมือน ตัวนี้ที่เราสั่งมาก็เลยตัดสินใจถักเป็นแขนสั้นนะคะ ยังไงก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถักแขนยาวให้ดูนะคะแต่ถ้าใครจะถักยาวก็ถัก ลงไปเรื่อยๆได้เลยนะคะเหมือนที่เราถักช่วงตัวนะคะสรุปก็คนถักก็เลยได้แค่สามแถวนะคะหนึ่ง สอง สาม สามแถวก็เลยกลายเป็นแขนสั้นเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวจะพาถักเก็บตรงช่วงคอนะคะ ให้คอมันแคบลงนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ ถัก ช่วงคอกันนะคะ ก็เตรียมไหมมานะคะ จากนั้นนะคะการเริ่มถักเราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวขอเอาตรงมุมนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยให้แทงลงไปตรงห่วงอะค่ะเริ่มที่ห่วงไหนก่อนก็ได้นะคะจากนั้นก็ดึงไหมเข้ามานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถักขึ้นไปโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ เราจะแทงอีกสองหลักลงไปที่ห่วงเดิมนะคะ นะคะ แล้วห่วงถัดไปก็ลงสองหลักนะคะ ห่วงต่อไปเราลงสองหลักแล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่ง นี่ค่ะสองห่วงจะเท่ากับทั้งหมดห้าหลักนะคะ ค่ะห่วงถัดไปลงสามหลักค่ะ หลักที่หนึ่ง สองแล้วก็หลักที่สามนะคะ ห่วงถัดไปห่วงที่สองเราจะลงแค่สองหลักนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งตรงนี้ นี่ค่ะเราจะถักแบบนี้จนจบที่คอนะคะก็คือสองห่วงนี้จะได้ทั้งหมดห้าหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็สองห่วงห้าหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่งถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะเราจบแถวนี้กันนะคะ ค่ะก็ ขึ้นโซ่หนึ่งตรงนี้พันหัวเข็มแทงไปตรงหลักที่สามอะค่ะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็รวบมาพร้อมกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลายทึบเหมือนคล้ายๆที่เราถักมานะคะต่อไปเราจะถักเป็นลายโปร่งค่ะ ที่เป็นตัวทีนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็มนะคะแทงตรงหลักที่สามค่ะหลักตรงกลาง หนึ่งหลักแล้วก็โซ่สาม X ตรงช่องค่ะ นี่เป็นตัวทีนะคะต่อไปก็โซ่สาม พันหัวเข็มค่ะแทงลงไปตรง ตรงกลางนะคะหลักที่สาม แล้วก็โซ่สาม X ตรงช่อง ก็เหมือนเดิมค่ะโซ่สามค่ะ ถักลงไปตรงหลักที่สามนะคะ แล้วก็โซ่สาม X ลงช่องนี้ค่ะ ก็จะทำแบบนี้วนมาจนจบแถวตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบ ลายนี้กันนะคะ ก็ เชื่อมต่อค่ะก็ถัก X มาเลยนี่ค่ะเชื่อมต่อมาจากนั้นก็ถักเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะถัก X หนึ่งครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่งหลักหลักที่สอง เอ่อลงตรงกลางนะคะ แล้วก็ ขึ้นโซ่สาม ทำติ่งนะคะพันที่หลักของมัน แล้วก็หลักที่สามลงในช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่สามทำติ่ง เหมือนเดิมค่ะ พันลงที่หลักของของมันเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งต่อไปจะไปลายที่สองก็จะมาที่ตรงตัวทีช่องนี้นะคะ หลักแรกลงไป ช่องแรกลงไปหนึ่งหลักค่ะ โซ่สามแล้วก็ทำติ่งนะคะ คือหลักนี้ก็เดี๋ยวเราทำติ่งตอนจบนะคะต่อไปหลักที่สอง ลงตรงตัว ที ตัวนี้ค่ะตรงหลักตรงนี้นะคะ โซ่สาม ก็ทำเป็นติ่งลงมา หลักที่สามลงในช่องนี้ค่ะ โซ่สามแล้วก็ทำติ่ง แล้วก็จะขั้นด้วยโซ่หนึ่งอันนี้ได้สองลายนะคะ อันนี้คือหนึ่งลายอันนี้คือสองลายต่อไปจะเป็นลายที่สาม มาตัวทีช่องถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่สามทำติ่ง หลักที่สองลงตรงกลางตรงนี้ค่ะ โซ่สาม ทำติ่งค่ะ หลักที่สามลงในช่องนะคะ โซ่สาม แล้วก็ทำติ่งขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ อันนี้ได้ทั้งหมดสามลายแล้วค่ะ ที่เหลือก็สามารถทำวนไปนะคะ เดี๋ยวมาจบตรงนี้ทำติ่งตรงหลักนี้ด้วยนะคะ ค่ะก็มาถึงตรงท้ายตรงนี้นะคะ จบตรงนี้แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็มาเชื่อมต่อตรงโซ่สามนี้นะคะ จากนั้นก็ทำติ่ง หลักนี้นะคะ ค่ะเลื่อนห่วงมาแล้วก็ โซ่หนึ่ง เก็บงานไปปิดงานเลยนะคะ คือจะทำแค่นี้พอจบ ค่ะ จากนั้นก็เก็บไหมเก็บได้นะคะ ค่ะสำหรับ เสื้อตัวนี้นะคะก็ จะให้ดูนะคะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยที่จริงตอนแรกก็ว่าจะทำเป็น แขนยาวนะคะแต่ว่าไหมมันไม่พอจริงๆอะค่ะ ก็ กว่าจะสั่งไหมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเสียเวลาเรียกอย่างถ้าสั่งไหมมาอีกล็อตสองนี้ก็คือสีจะเพี้ยนทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยตรงคอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีลูกเล่นขึ้นมาอันนี้เดี๋ยวจะเก็บได้ทีหลัง นี่ค่ะมีลูกเล่นขึ้นมาตรงนี้นะคะคอ ทำติ่งตรงนี้ขึ้นมาก็สวยสวยดีนะคะตรงนี้ ค่ะ สรุปก็ได้เป็นแขนสั้นมานะคะจากที่ว่าจะทำเป็นแขนยาว ก็คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยนะคะขอบคุณการติดตามรับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเกี่ยวกับ เสื้อแบบไหนไงก็อย่าลืมติดตามติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการการติดตามรับชมค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ